อันนี้เป็นประเด็นที่อยากจะถามคุณหมอค่ะ แล้วก็อาจารย์นะคะ เรื่องของความเหมือน หรือว่าจุดไหนที่นักออกแบบของเล่นควรคำนึงถึงมากที่สุดในเรื่องของการเล่น role play
คือถ้ามองจากมุมของการเรียนรู้ของเด็ก เอาเด็กเป็นตัวตั้ง แล้วเราบอกว่าเด็กไม่เหมือนกัน เมื่อกี้ชอบมากที่อาจารย์ประดิษฐ์พูดนะคะ เพราะอาจารย์ ตกผลึกจากสิ่งที่เป็นประสบการณ์ ไม่ว่าใครที่อยู่ใกล้เด็ก ไม่ต้องรู้เรื่องพัฒนาการของสมองอย่างละเอียดแบบที่เรียนหมอมา ก็คงต้องได้คำตอบเดียวกัน คนเราไม่เหมือนกันนะคะ สมองเราไม่เหมือนกัน ถึงแม้จะมีหลายอย่างคล้ายกัน โครงสร้างพื้นฐานเหมือนกัน แต่เรามีพ่อมีแม่ ไม่เหมือนกัน พันธุกรรมที่มันซับซ้อนมันทำให้สมองมีโครงสร้างที่เตรียมตัวมาไม่เหมือนกัน นะคะ อันนั้นเป็นหัวใจอย่างที่ต้องเข้าใจเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สนใจเรื่องผลิตภัณฑ์ ว่าแบบไหนจะขายได้ โดยส่วนตัวมองว่าของที่ขายได้แล้วเด็กส่วนใหญ่น่าจะเล่น คือต้องเล่นได้จากมุมของเด็กที่มีความไม่เหมือนกัน เขาชอบไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่าของเหมือนหรือของไม่เหมือนมันมีแง่มุมวิธีคิด ของเหมือนมันก็ทำให้ดูกลับไปดึงความจำที่ตอนไปหาหมอ ใช่ไหมคะ ได้เจออะไร เร็วขึ้น ความจำมันเชื่อมโยงได้เร็วขึ้น รู้ว่านี่คือทำอะไร แต่นั่นคือฟังก์ชันของของที่มัน fix ใช้ได้เฉพาะอย่าง แล้วถ้าไม่ใช่เดี๋ยวพ่อแม่จะบอกว่าผิดเล่นผิด แต่ถ้ามองกลับกันว่าของเล่นชิ้นนั้นมันดูคล้ายเฉยๆ แล้วถึงแม้เด็กคนนั้นไม่เคยถูกพาไปหาหมอ ไม่เคยเห็นหมอใช้ stethoscope หูฟังเลย แต่มันมีของเล่นที่ดูคล้าย นะคะ มันสามารถเป็นอย่างอื่นด้วยก็ได้ อันนี้ก็เป็นวิธีคิดที่บอกว่าเราเปิดความยืดหยุ่นให้กับเด็กที่สามารถมองหรือมีประสบการณ์มาไม่เหมือนกัน มีความถนัด มีความสนใจไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถามความเห็นตัวเองนะคะ คิดว่าเราควรทำทั้งสองแบบ แล้วก็ลองอาจจะต้องมีงานวิจัย ลองดูในปัจจุบันของเด็กไทยตัวเองยังเชื่อว่าของที่เหมือนจะมีการตลาดดีกว่า เพราะพ่อแม่จะเลือกซื้อมากกว่า แต่ถ้าเราขยับสังคมของเราไปเรื่อยๆ ด้วยนักออกแบบในวันนี้นะคะ และวันข้างหน้า เราอาจจะเกิด movement ของคอนเซ็ปต์ของพ่อแม่ ถูกไหมคะ แล้วของเล่นที่มีความหลากหลายที่ไม่เหมือนจริงมากนัก แต่มันมองได้หลายแง่มุม อาจจะขายได้มากขึ้น มันอาจจะต้องมองเป็นเฟส ขอบคุณค่ะ
เชิญอาจารย์ เรื่องของเหมือนค่ะ ค่ะ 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 ทีนี้บางคนก็คือในฐานะนักออกแบบนะคะ เราก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าจะให้เหมือนมาก เราก็ใช้ของในบ้านสิ ของจริงเลย ไม่เห็นจะต้องใช้ของ
เดี๋ยว
ค่ะ เชิญอาจารย์ค่ะ
ของจริงอาจจะมันก็คมก็แตกนะคะอย่างที่หูฟังนี่คงแพงมั้งคะคุณหมอ เออมันจะแพง
หลายพันหลายพัน คือเคยเอาของที่เสีย stethoscope เนี่ยค่ะ คือตัวเองไม่มีลูกแต่มีหลาน ก็ stethoscope อันที่เป็นของเด็กเล็ก พอเสียเราไปให้เด็กเล่น หลานเล่น คือมันไม่คมนะคะ ก็โอเค ก็ work เพราะฉะนั้นถ้าในระหว่างที่เรา คือถ้ามันเป็นของชิ้นที่ไม่มีอันตราย คือเห็นด้วยกับอาจารย์ว่าของจริงบางชนิดมันอันตราย แต่ของจริงบางชนิดมันไม่อันตราย กำลังมานั่งนึกหรือว่าเราไปเอา stethoscope ที่พวกหมอเขาทิ้งๆกัน เอาไปให้เด็กๆเล่น ไปบริจาค เป็นไอเดียที่ดีมากเลยค่ะ ได้หนึ่งไอเดีย ขอบคุณ
ไม่เอาไปนึ่งก่อนนะ อาจารย์คงมีนิดเดียวนะคะ ถ้าอาจารย์เป็นคุณแม่ขวดนี้อาจารย์ไม่ให้เล่นแน่นอน
ค่ะ
เพราะว่ามันคนเป็นแม่นี่มันขี้กลัวนะ เดี๋ยวมันจำไว้แล้วมันไปหยิบขวดยามากินตอนเราไม่อยู่บ้านเนี่ย
ค่ะ
จริงอยู่นะเขาก็บอกว่ายาให้เอาไว้สูงๆอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่เรารีบไปทำงานแล้วก็วางขวดยาไว้แบบนี้มันก็มีอ่ะแล้วลูกก็เล่นอย่างนี้ทุกวันเนี่ยก็สมมุตินะอันนี้อาจารย์เป็นคนขี้กลัวนะเพราะฉะนั้นอันอย่างนี้อาจารย์ไม่อยากให้ลูกหยิบก่อน7
ค่ะ
ขวบ อันนี้พูดถึงอาจารย์นะแต่ไม่ได้แปลว่าเป็นความจริงนะคะแล้วแต่ท่านพิจารณาดูก็แล้วกันนะคะขวดที่อาจารย์ไม่เอา แต่ว่าคิดก็อย่างที่พูดนะแล้วแต่
ในมุมของความอันตรายนี่มีข้อมูลแลกเปลี่ยนนิดนึง คือเห็นด้วยกับอาจารย์ว่าโดยทั่วๆไป โดยเฉพาะในสังคมบ้านเราที่มีระเบียบวินัยน้อย และยังพูดเรื่องการป้องกันและการดูแลใกล้ชิดเด็กน้อย แต่ว่าในสังคมอีกกลุ่มหนึ่งถ้าเราดูแลเด็กได้ใกล้ชิด แล้วเด็กที่ไม่เหมือนกัน อันนี้สามารถพูดได้เลยเพราะมีหลานคนหนึ่งที่ขี้กลัวมาก ในบ้านเราเนี่ยคือเนื่องจากดิฉันกับสามีเป็นพวกประเภทระเบียบวินัยน้อย <laughs> เราจะมีของที่ดูอันตรายเต็มบ้านมาก ทั้งที่เป็นหมอเด็กนะคะ คือตัวเองก็ไม่รู้สึกพอใจตัวเองนะคะ แต่มองจากหลานเนี่ยซึ่งมีนิสัยขี้กลัวมาก คือเด็กเนี่ยไม่เหมือนกัน จะกำลังจะบอกไงคะว่าเด็กที่ไม่เหมือนกันเนี่ย คือเด็กกลุ่มนึงเนี่ยยังไงก็ไม่หยิบของพวกนี้กินค่ะ เขาจะถามก่อนเสมอ เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงผลิตนะคะ คือมันมีวิธีคิดหลายหลายแบบ แต่นี่มันขึ้นอยู่กับผู้บริโภคและการให้ความรู้กับของเรามากกว่า แต่สังคมไทยส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้เห็นด้วย ว่าเรายังดูแลเด็กใกล้ชิดน้อย อันตรายยังมีมากกว่า
คราวนี้นักออกแบบก็เลยงงค่ะ <laughs> เพราะว่าเล่นก็ต้องเล่นให้เหมือนจริง แต่ว่าบางอย่างก็เล่นได้ บางอย่างก็เล่นไม่ได้ อันตราย ก็ <laughs> กำลังจะหาทางออกให้กับ
อาจารย์ ได้เมื่อกี้พยายามพูดเพื่อให้ข้อมูลแต่เราพูดโดยสรุปคืออย่างนี้นะคะ เรามองสถานการณ์บ้านเราณปัจจุบันก่อน เราดูสังคมไทยณปัจจุบันเราต้องถามว่าเราขายของให้กับคนที่เป็นตลาดปัจจุบันหรือเรากำลังจะขยับตลาด ความเข้าใจของพ่อแม่และสังคมเรา เรากำลังจะพัฒนาเด็กในสังคมเราถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคนที่ผลิตของที่ถูกตามตลาดส่วนใหญ่ณปัจจุบันที่เป็นความเชื่อของพ่อแม่ส่วนใหญ่ปัจจุบันก็อาจจะต้อง ผลิตกลุ่มหนึ่งเพราะว่ามันต้องมีการตลาดมารองรับเพื่อให้เราอยู่ได้ แต่มันต้องมี segment เพราะว่ามนุษย์ยังเป็นมนุษย์นะคะขอพูดด้วยประสบการณ์และความรู้เท่าที่มีในการทำงานมา เด็กทุกๆคนที่เป็นมนุษย์เกิดมาทั่วโลกจริงๆแล้วเราเหมือนกันมากนะคะ เราสามารถพัฒนาได้เท่ากับคนอื่นๆทั่วโลกแน่นอนไม่มีความแตกต่างในแง่พันธุกรรมพันเตี้ยพันผอมพันฉลาดพันอะไรเงี้ยมันเป็นแค่สิ่งที่สะสมมาเป็นแค่วัฒนธรรมในช่วงนั้นแต่ศักยภาพหรือความหลากหลายเนี่ยเราใช้ความรู้ของต่างประเทศมาใช้ได้เหมือนทางการแพทย์เรายังรักษาโรค ด้วยการเรียนรู้จากฝรั่งใช่ไหมคะแล้วเรารักษาโรคของคนไทยหายมาจนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นโดยหลักการของชีววิทยาเนี่ยเราใช้วิธีคิดแบบนี้ได้เพียงแต่ว่าเราต้องมองว่าแมสคืออะไร แล้วก็เราจะขยับไปตลาดข้างวันข้างหน้าเมื่อไหร่
ค่ะ คือถ้าสมมุติว่า นักออกแบบคิดว่า เราจะทำของเล่น role play แบบให้เด็ก มีความรู้สึกเหมือนจริง อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าเราออกแบบเตารีด ซึ่งมันร้อนใช่ไหมคะ ปกติเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็คงไม่ให้เล่นเตารีดแน่นอน แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยก็รีดผ้าอยู่ที่บ้าน เด็กก็อยากจะรีด นี่วิธีการที่เราอยากจะให้มันประสบความสำเร็จที่เด็กรู้สึกว่าเล่นแล้ว เกิดความพึงพอใจว่าเล่นแล้วเหมือนจริง เราอาจจะคิดว่าโอเคเราไม่ได้ใช้ความร้อนแต่เรา ให้ผ้าทำให้ผ้านั้นเรียบจริงได้
เด็กวัย2นะความจริงไม่ใช่3หรอก2จนถึง จะพูดว่า1ก็ได้นะคะแต่จริงๆวิทยาการล่าสุดทางด้านสมองเนี่ย เริ่มต้นที่3เดือนนะคะแล้วก็ซีเรียสที่สุดนี่7เดือนที่การเรียนรู้เกิดขึ้นอย่างจริงจังเป็นความรู้ค่อนข้างใหม่ของโลกของเรานะคะ การเรียนรู้ของเด็กเล็กเนี่ย เขาสามารถทำให้รู้สึกว่าจริงได้ด้วยตัวของเขาเอง ไม่ใช่จากเครื่องมือเหล่านี้นะคะ เครื่องมือเหล่านี้เป็นตัวช่วย ให้การเล่นนั้นสนุกขึ้น เพราะถ้าเรานั่งนึกไปเรื่อยๆอาจารย์คะเนี่ยนึกไปเรื่อยๆว่าเราเป็นหมอ เรากำลังไปตรวจคนไข้เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า imagination play ซึ่งมีไหมในเด็กมีเหมือนกัน เคยเห็นไหมคะเด็กที่นั่งเมอเงี้ย แล้วมันไม่มีก้อนเมฆด้วยนั่นน่ะคือเขากำลังเล่นกับตัวเอง แต่เด็กที่จะเล่นกับตัวเองได้เนี่ย ต้องนิ่งพอสมควรนะคะที่จะไม่พบมากนัก ส่วนใหญ่ก็ต้องเห็นก้อนเมฆแล้วเล่นเล่นก็ใช่ว่าไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วนั่นอย่างเงี้ย เห็นจริงๆว่าเป็นตัวนั้นนะคะ สมมุติว่ามีเครื่องมือชุดนี้เนี่ยอย่าห่วงเลยว่าเด็กจะไม่รู้สึกว่านี่เป็นมีดจริงๆ เด็กรู้สึกว่าเป็นมีดจริงๆนะคะ และถ้าเป็นเด็กจริงไม่ใช่เด็กโตนะคะเขาจะหั่นบอกเจ็บไหมเจ็บไหม แบมเจ็บไหมเนี่ยก็รู้แล้วว่าของเล่นถามทำไมเพราะเขากลัวว่าจะเจ็บทำไมเขากลัวในขณะที่เด็กเล่นเนี่ยนะคะเขาจะอยู่ในสถานการณ์นั้นเหมือนจริงทุกประการเขาเรียกว่า virtual reality virtual ลองไปเปิดเน็ตต่ออีกทีนะคะคือ virtual reality ในผู้ใหญ่เนี่ยเราต้องใส่ ไอ้แว่นนั้นใช่ไหมฮะแต่ว่าของเด็กเนี่ย virtual ได้ด้วยตัวเองจึงทำให้สมองของพวกเขาเนี่ยระเบิดเถิดเทิงได้ตั้งแต่ก่อน7ปีแต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ไม่ค่อย